อะเลยงานเลยครับย้ำเย็นบรรยากาศเย็นสบายมากเลยครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับน้องชา YouTube แล้วนี่รถใครเนี่ยรถเก่งไทยรถเก่งไทยเอ่ย ไปทะเบียนสุรินด้วยอ้รถใครพี่ฮะรถนานแล้วเปล่ารถไข่เนาะนี่แอมรถไข่รถไข่นี่ฮะ ตันรถราตดดันนี่น,นี่ฮะรถใครอ่ะรถใครเนปะายทะเบียนสุรินฮะใครรถใคร ดูดิเคลียร์ดิเองไปเคลียร์ดิ <laughs> ไปชูวรถไข่ฮะดูดิเอ็มถามนี่มาทำไมรถไข่นี่ โจโจดรารถเก่งค่่อ๋อกินไข่นอนีไปทะเบียนสุรินด้วยครับกทหนึ่งส อาเอาจานุจะจอดไใกล,ลนะ้ทนะ่าน่ะน่ะีรถไข่นอนี่ ใช่รถพิมพ์ไหมใช่เลยฮะใช่ไหมเดี๋ยวไปเคาะเลยสามเทอมเจี๊ยวนี่สองคันน่ะร้อยแปดสิบอึออร้อยหกสิบไงเออดูสิรถไข่ ไปประตูเอยดเอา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 เอๆาโอ้สวัสดีครับมาจอดรถทำอะไรนี่จอดมาดูว่าฮะมีอะไรนะฉนดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีมล้อเล็กชนแนวนี่เองนี่ว่าใครตับเครื่องกันไปมาจากไหนมาจากไฮเซกไฮเซกอยู่ไหนเช็คเที่ยวกันขับตังเมื่อวานด้วยเออไม่เอาตังค์ ลงในบินแลยค่ะมีที่อตรงนี้ยังไม่มีไหมเดี๋ยวมาส่ง้มาไม่ไม่เลืกปลาเลยใหม่ไม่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 ดูๆม่ม่มีตัวไหนบ้างนี่ผมมีอยสามที่ฮะผมมีที่ตมกับนิคมไั้งนี้แหละแตเร่มเดียวในต้มมีนิคมมีตะเปียกมีบลาเตี มีการลองกาเป็นหลักพอแล้วมาแล้วอายกินเรานเเองไนไม่ตไดีต้องลาดดิไอตนโรคนั่นมาแล้วอายถุยเราจะเข้าไปเที่วไม่ให้ไปไปบอกครบแล้วนะฉลาดนะฮะสั่งดนรอ่ไหนเดี๋ยวที่เาเจอคือึเียใกล้ๆไม่บอกเลยสั่งโดนมาเอาครบแล้ว่ะก็เลยาไม่กล้าซื้อของแพงมาต้องลอมาลองดูก่อนครับ ใครจะไปซื้อของแพลงมาเล่นเดี่ยมาเริ่มไทยแล้วนะตัวนั้นหนึ่งพันเก้าอ่ะของใครของกูคือเนี่ยเคยได้มาเจ้าหวานเคยไงเป็นสรางหรอครับอือเป็นงานอาชีพเลยก็ได้เมื่ออาชีพนป่ะเมื่ออาชีพเลยป่ะจะเป็นครูแล้วแกมีเวลามีเวลาทำนะเอามาแม่มาเขียนเช็คเที่ยวหน่อยเร็ว กอมาเขียนก่อนโอ้บอกยากจริงๆเลยเออเอาไอ้ต้องเขียนดิโอ้ยผมเขียนดูลายมืออ่นออกเลยลายมือสวยเกินด้วยเฮ้ยหาถามเลยตรงนี้ตรงไหนอีกเลยต้อนมาเลยไอ้ต้นไห้ร้านอะไรคือลบแล้วหรอวะมันเปรี้ยวเนะ้วมันไม่หวานเนาะดูครับใช้ใช้นิดใช้หน่อยไม่ได้เลย คนเราต้องยมันตะเลี้ยวไม่ต้องลงหิดอเล่นเลเล่นไม่ได้คนเลี้ยวกิเล่้ดิตะเลี้ยวได้แถมไหมไม่ได้ไงไม่ลงเลยเนาะเทเลยมันมาปลายโมงแล้วไม่ปลายโมงเหรอไม่ใช่ปลายโมเที่ยว ในเอ็มร้อยไหนกาแฟไหนอะไรอ่ะฮะวันอีกแล้วมีแต่วันหน้าอีกหน้าแล้วตุ้งอนี่ยมันจะตุ้งเลยลอะตุ้งเนาะไหนมีงานอะไอู้โดนภูมิตักไม่ทันโตพ่อให้พูดโทรมาเลยอู้ไอ้ดิ้นจะหมดแล้วไปกับไปกับไปกันอยู่นั่นแหละงั้นแหละ ตัวเราหน่อยสีมาก่อนใช่วิ่งแต่เข้าๆแล้วันละเียดอให้นั่นนพี่เจัหันผมอ่เขารอดินพี่อยู่อ่ะให้เไหมเจนุ๊กเขารอดินพี่อยู่อ่ะผมจะเทเองไปจบเรือไม่ตอนนี้เขย้ายเสาหย้ายสาาทางเข้าแล้วประมาณสามเดียวตรงไหนตรงไหนหลังบ้านมนี่ที่ผมเข้าไม่ได้ตอ้นดิน่นเราเราาลังยยุร็ออะไ มันไบต้มอะมันเข้าไม่ได้มันขับรถโง่ๆมันไม่ถอดกระจกออกไม่ถอดออกอะว่าย้ำเลยตักระจกมันเยอะอะไรเจ็ดเด้ออ้หูใบต้มมันขับรถโง่ๆมันไม่ถอดกระจกออกอะมันจะเข้าได้ยังไงใครเข้าได้ไปเข้าแล้วมันกล้าท้าเลยว่าเข้าได้อ่ะตอนเนี้ยฉันยังไม่ย้ายเสาสุดยอดเลยย้ายกำลังย้ายอยู่อยากได้ดินแต่ไม่เคลียร์ทางไม่เคลียร์อะไรถอดกระจกออกเลงั้นไม่ต้องไปเทหรอก

ฮะผมกับจีแป2ดแต่ผมผมหักเป็นส่นออกนี่ไม่ได้คิดไม่ได้คิดแต้มหรอกไหนเมื่อกี้นะหักออกอะไ้เอาไงกนสแล้วเนาะหักแต้มออกเจออาซิวบุรีไี่บ้านนี้น้มาไปเกียวแล้ว เอากันหมดแล้ววันนี้วิ่งได้ตูดกันไม่มีใครเซ็นใครได้เท่าไหรกันยี่สิบเจ็ดยี่ใครได้น้อยสุดได้เท่าไหร่ก็มาปลายโมงไม่ต้อนอนเนาเพิ่งมาเมื่อกี้ได้สิบจ้าวจนสี่เดียวมึงส่งตัวแทนมาวิ่งบ่เอ็งอะไรเอามึงส่งตัวแทนมาวิ่งแต่จะลืมเลื่องกระโจนอ่ะนิดเดียวครั้งหนึ่งอ่ะเออเกอร์รู้อยู่มไม่เขียนเขียนเดี๋ยวไล่หาเขียนกระโจนมาดูนี่มาวิ่งได้เหรอาเลารับหรอลองรถเที่ยวเนี่ย จองมนเองเปีายนตุดเป็นตุสายคว่าลองสองเทียวอ่ะลองเทียวแรกแล้วลูกมันอไปไหนหรอเที่ยวสออ่ะทำเป็นเท็่บางเฉอเอเห็นปยุทธ์ใช่ไหมไม่กล้ารอเกินหรอไม่น่าไม่ไม่น่ามาเอ้ารถมาจากไหนแปล้าพันมันมาจากไหนคนเงินเนี่ยไม่เคยเห็นกี่ทน ก็แกสั่งดินไปแค่นั้นหรอแต่จะมาทเลไปหรอแล้วแกานี่เให้ได้ดีเที่ได้ก็พอแล้วเด้อพอแล้วเอาลูกพี่มาเช็คเที่ยวหน่อยเร็วเร็วไปบอบอบอไปเที่ยวหน่อยไปไปเร็วเร็วอะไรวะพึ่งพากันไม่ได้เลย พี่ก็บ้างทัุกวันนอนผมก็เหนื่อยเซ็กกระบ้าป็นอะไรวะไปจดให้ผมหน่อยมันลงตรงไหนบ้างแค่นั้นเองไหนบ้างก็เขียนมาไปยังไปไหนเขาจะบอกไม่ได้บ้างก็มีตรพี่เลยโอ้ดูสิเฮ้ยไม่เขียนนะนะอี่คนอะไรวะไม่มีน้ำใจเลยนี่วันที่เท่าไหร่แต่เรื่องเงินนี่พี่เลิกตั้งหน่อยลูกพี่วันที่สาม แม่ก็ต้องเบิร์กันพี่ตายตายตายนี่นี่นี่นู่นขึนสวนเขียนชื่อเหอนี่เขียนชื่อตามนี่ก่อนมีใครบ้างอดีตมือนหนึ่งครับมือมว่าไม่ได้เรียนวรอยังไงชื่อเขาเรียน่าอยู่เขาเรียนตามเดิมก่อนไม่ไม่ได้เรียนหนังสือป่ะตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างเดี๋ยวเขียนชื่อก่อนตามนี่เลยใชั้นสอตรงนี้ตรงนี้ตามตรงนี้ขียนชื่อลงมาก่อนชื่ออะไรเนี่ยอืมขอทงฮานามิ คงโอ้ห้าที่โอ้้อ่อพึ่งพากันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจำไว้เลยเนี่ยวันนี้ผมจะจำไว้เลย,มเลยผมจะจำไว้เลยครับนี่ครับแต่ตอนผมเขียนอยู่เป็นเดือนนี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะจำไ,ไว้เลยคนเราเนาะพ,พ,พึ่งพากันนิดหน่อยก็ไม่ได้ครับ มาตาสบายครับชอบแน่หรอพี่สาเลย <c oughs> มีหน้าที่ขับรถครับหน้าที่ขับรถครับโอ้ก็ใช้ให้เขียนนิดน้อยอมันไม่เหนื่อยหรอกแป๊บเดียวเองพี่ก็เขียนได้เลยหยุดสต็อปคิดไปก่อนก็ได้แป๊บหนึ่งผมจะให้เขาดูพี่เขียนหน่อยนะลายมือสวยแค่ไหนลายมือขี้ใหญ่เลย

มื่นหนึ่งเนี่ยนี่ดินมื่นหนึ่งทนหนึ่งไนี่นี่มื่นหนึ่งจับเป็นตัไว้แต่ทุกวันนี้หักเรียมแล้วมหักเรียมุเอาขี้ต้มขี้ต้มสิบสองตต้มขี้ต้มสิแล้วก็อตะเลมหนึ่งตะเลมตะเลมหนทองตะเลียวห่ตะเลียวหนงเแค่นั้นแหละอะไปแล้วเสร็จแล้วเข้าบ้านแล้วไปเลยทุเรีวน้องไหม ตะเลียวตรงไหน้รับมตราน้ำมันนะฮน้ำมันเลยหอใครมั่วเลนะหน้าขี้ตุ่มนี่ไงงาขี้ตุ่มนตะเลียวเอ้หกเจ็ดแปดเก้าสิบสองตัวสิบสองนี่ขี้ตุ่มใช่ไหมตะเลียวกับตะเล่นไม่มีตัวใช่ไหมตาปน้ำมันหลักเฮ้ยน้ำมันหนึ่งพันไม่ใช่ป่น้ำมันอ่ะเนียนบอก กี่ต้มสิบตัวกี่ตมสิบกีได้่มาได้เช้าาได้เยอะอะไแค่นี้อ๋อกี่ตัวอีกแล้วก็ตาตาเลี้ยวตาเลี้ยวสามสามตัดโคตรตัดโคตรี้าโคตรห้าโอ้ยทองเจ็ดแปเก้ามองน้องแต่องสิบ 2 3 4ครับสมยนดำกรีมอยู่นี่เลยครับกรีไม่ใช่หรออาไม่ใช่ป่ะขี้ต้มสิบสี่ขี้ต้มสิบสี่สิ่งพาอะไรไม่ได้เลยอันนีมหนึ่งเราสบายเลยพี่ตายแล้วไปเลยใส่คลิปปุ๊บไปเลยอะไรบอกมาไอ้ตรงเนี้ยสามเที่ยวตะเลียวสามเที่ยวธนบพะสองธนบพะสอง จะขอดต่อีมีไหมต่อีเหรออีห้าตอีห้าเียกนีไหมไม่มีมันห้ายมันห้าอประหยัดเลยประหยัดไรได้เที่ยวน้อยกว่าเขาน่ะไกี่เที่ยวสิบสี่สิบหกสิบเก้ายี่สิบได้เที่ยวน้อยบางคนอื่นเเก้าสิบสองสสี่ คนมาแรงเลยเจี่ยบครครับใช่ไหมตกงทานนีตกแล้วเออีไว้อมีเด้ะไอนเท่าหนึงม่กี้นี่ยอตาไอเท่นี้เขาจ่ายไปแ้วป่ะงไอเงนนนั้นไ่ได้มันองเช่านี่หลงจ่ายไปแล้องเช่านี่ที่ไหนเออสอเดเออมีห้องเช่าด้วยอเขียนข้างหลังเลยเขียนขียนแค่ตัวข้างหลังตรงนี้เนาะบ้านเช่าว่ายุ่ดีไม่วี่ิงตามันไปอ่ะ ก็มีตารไปนี่่วยไเยสองเที่ยวหรอกเสองเทียวสเทียวม้นเช่าทงสองเที่ยวบ้านเตีห้าเที่ยวบ้านเตีเที่ยวขงติดสิบหกต่มตตมใช่ตมหกตะเลียวสามตะเลียวสามลาก็ตะเมห่งตะเลมหนึ่โคตมรไม่มี ไม่มีครับทงพี่เปียกก็ไม่มีเนาะไม่มีไม่มีมีแต่พี่บอยนะใช่ันี่ตาตาพี่เปียกก็ไม่มีเนาะไม่มีมีใครมีหรอน้ำมันเดทงนพัน,นหนึ่งนันเรือหนึ่าี่สองสามสี่พันหเหลือกนึงห้าหกเจ็ดสี่แเก้าสี่พ มันอารมณ์โด่งีคนเ็ด้าบนสบไนกาลจะบอกว่าครกทุกคนเนี่ยเราอยู่นู่นใครเช็คพี่พี่มีไหนทีมงานพี่ตุงอ่ะไม่ครับผมไม่เคยเช็คใครเช็คให้ก็พี่ตุง พี่มีมาแต่งานครับพี่มีมาจะเรื่องมาจะเรื่องอย่างเดียวรถไทยไม่มีดันบ่ไทยดันทั้งหมยไทยดันทั้งหมดที่ต้มก็ดันดันหมดเลยว้าเหนนะต้องรวมทั้งหมดนะพี่ครับผมรวมถูกนะมองเห็นไหมถอดแว่นก่อนนี่อู้เย็นแล้วนี่ย สองกับแปดโอ้ยเห็นนี่ก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขเนาะเพื่อความเพื่อความมั่นใจชัวร์จริสิบหกบวกสิบสี่บวกเจ็ดบวกสิบสี่บวกเก้าบวกสิบหกบวกสิบสองกับด้ทังร้อยแปดเที่ยวนี่จม

หนึ่งบวกสามบวกหนึ่งห้าเที่ยวแต่ะสิ้้าเที่ยว